14 เมษายน ปี 1912 ท่ามกลางความมืดมิดกลางมหาสมุทรแอตแลนติก เรือโดยสารที่ผู้คนเชื่อว่าไม่มีวันจม กำลังเผชิญชะตากรรมที่โลกไม่เคยลืม นี่คือโศกนาฏกรรมของ titanic เป็นเรือโดยสารหรูหราของบริษัท White Star Line ยาวกว่า 260 เมตร และน้ำหนักกว่า 46,000 ตัน บรรทุกขนานนามว่าเรือที่ไม่มีวันจมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในยุค วันที่ 10 เมษายน ปี 1912 titanic ออกเดินทางจากอังกฤษมุ่งหน้าสู่เมืองนิวยอร์ก มีผู้โดยสารและลูกเรือรวมกว่า 2,200 คน ตั้งแต่ชนชั้นสูงมหาเศรษฐี ไปจนถึงผู้อพยพที่หวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เพียง 4 วันหลังออกเดินทาง เรือชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง แม้รูรั่วจะดูเล็ก แต่เพราะโครงสร้างถูกแบ่งเป็นห้องๆ น้ำกลับไหลทะลักอย่างรวดเร็ว ทำให้เรือเอียงและจมภายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง 40 นาที มีคนรอดชีวิตเพียง 700 คน ขณะที่ผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,500 คน ส่วนใหญ่เป็นเพราะเรือชูชีพมีไม่เพียงพอ และขั้นตอนอพยพล่าช้า สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาคือทำไมกัปตันสมิธยังคงเดินเรือด้วยความเร็วสูง ทั้งที่มีสัญญาณเตือนภูเขาน้ำแข็งมาก่อนหลายครั้ง นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า กัปตันถูกกดดันให้พิสูจน์ชื่อเสียงและสร้างสถิติความเร็ว ขณะเดียวกันการตรวจสอบซากเรือในเวลาต่อมาเผยว่า โลหะที่ใช้สร้างเรือ เปราะ และเปลี่ยนสภาพเมื่อเจออุณหภูมิต่ำจัดทำให้เกิดรอยแตกเร็วเกินคาด หลายทฤษฎีจึงเกิดขึ้นบ้าง ก็เชื่อว่าเป็นแค่โชคร้ายบ้าง มองว่าเป็นความประมาท และบางคนถึงขั้นตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการปกปิดหรือผลประโยชน์ทางธุรกิจกันแน่ โศกนาฏกรรม titanic ไม่เพียงแต่เป็นเหตุการณ์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ทางทะเล แต่ยังเปลี่ยนมาตรฐานความปลอดภัยเรือทั่วโลก มีการเพิ่มเรือชูชีพ กฎการฝึกซ้อม และการเฝ้าระวังภูเขาน้ำแข็งอย่างเข้มงวด กว่า 100 ปีผ่านมา titanic ยังคงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่เป็นตำนานและปริศนาที่สะท้อนว่า มนุษย์ไม่อาจท้าทายพลังธรรมชาติได้ตลอดไป อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา